สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกับคุณลุงอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Scary Obby อีกเช่นเคยนะครับ เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Escape Mister Crazy Mansion นะครับแหนมา มีคำว่า Mansion Mansion แปลว่าคฤหาสน์นะเราต้องทำการหลบหนีอ่าตาม Mister Crazy นะหน้าตาเป็นไงก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยหน้ายิ้มยิ้มเนี่ยแต่โคตรสยองเลย <laughs> ออกจากแมนชั่นเอ้ยมีโหมด hard อีกแล้วว่าเล่นไม่ได้โอ้โห เล่น easy เหรออยากเล่น hard ไปเลยอ่ะด่านที่แล้วก็เล่น easy แต่มัน easy เกิน เพื่อนเพื่อนเป็นไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยกดเข้ามาแล้วเฮ้ยดูดิอะไรวะน่ะใครวิ่งวะโคตรหล่อเลยนี่ไงแมนชั่นของไอตัวนี้อ่ะเปิดเข้าไปแล้วดินี่คือทางออกแน่ใจนะว่าทางออกอ่ะเฮ้ยโอ้โห แม่งเป็นกับดักโอ้ยตกมาข้างล่างเลยดิเฮ้ยเราต้องกระโดดอ่ะดูดิเฮ้ยเฮ้ยมันไม่แตกมันไม่แตกไปได้เลย easy ไปแล้วจ้าผมพิเศษเอามาทำไมเนี่ยโอ้โหห้าร้อย Robux จะบ้าเหรอไม่เปิดประตูว้าเปิดประตูเข้าไปว่ะเฮ้ยเจอกับดักหนูยักษ์ขออนุญาตเดินผ่านไปชิวๆ easy เกินมันวางห่างไปอะดิส่งก็เป็น easy ไปแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้เอาเลยเหรอ เฮ้ยจับเราเฮ้ยตรงนี้มีทางเฮ้ยขึ้นบันไดขึ้นบันไดเฮ้ยทันว่ะโอ้โห เอาเลยเหรอเฮ้ยอยู่ดีก็มาจับเราอ้าอะไรก็ไม่รู้โอ้ต้องพังไม้โอ้เขย่าไม้ลงไป <laughs> เฮ้ยมีคนเล่นเยอะเลยอ่ะเพื่อน นายก็ไป <laughs> นายก็ติดอยู่ในแมนชั่นนี้เหมือนกับเราซุปชินะเฮ้ยรอด้วยครับคุณผู้หญิงฮึบไปแล้วตามมาครับตามคุณลุงมาคุณลุงจะพาหลบหนีจากที่นี่เองเฮ้ยลิฟต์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 กดปุ่มดิดขึ้นมาแล้วหุยถึงข้างบนแล้วหุย แย่แมงมุม แย่แมงมุมมีพิษนะครับระวัง ไปแล้วเฮ้ยดูดิ มีคนโดนจับ เป็น เฮ้ยมันวิ่งตามมาอุ้ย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 ต้องไปเลยโอ้ลงมาปะวะอุ้ยตกใจมันวิ่งตามหลังมา นึกว่าจะให้เราโดดอย่างใจเย็นนะดิ โอ้โห ตรงนี้มีเลเซอร์โอ้ยตาตาลายจัดเลยอะเฮ้ยเลเซอร์มันลายหรือว่าตาเราลายวะ ไปไปแล้วโอ้ตรงนี้มีเลเซอร์ขึ้นลงว่ะขออนุญาตเดินเฉียงเฉียง <laughs> อย่าใจร้อนสิครับคุณผู้หญิง เออเฮ้ยพอมันลงมาเราก็โดดได้นี่หว่าเอ้ยแล้วก็สลับกันอย่างนี้เลยแล้วเร็วๆเอ้ยโดดเอ้ยโอ้โห มันจะผ่านอยู่แล้ว ไปได้แล้วมีคนเล่นเยอะเอ้ย มีคนเล่นเยอะมากเลยอ่ะไปแล้ว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยลาวามันขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยมันขึ้นเรื่อยๆโอ้โหต้องโดดเร็วๆเอาแล้วต้องโดด step เดียวผ่านไปแล้วอย่าปิดประตู โอ้ยเกือบละลายอะดิเกือบหลอมเหลวมาปีนบันไดขึ้นไปตามสาวน้อยไปไงครับนี่เหรอ เอ้ยไปไปเขาบอกให้เราไปอย่างงี้วะเฮ้ยเจอสาวอีกคนนึงเปิดวิทยุเหรอเฮ้ยอะไรวะเนี่ยห้องนี้มันดูดิมันขึ้นขึ้นลงลงว่ะโอ้ยเราต้องโดดต้องโดดผ่านไอ้เฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายนะครับไปฝั่งหนึ่งให้ได้ดิไปแล้ว โดดมาแล้วที่ตรงนี้เขียนว่าทางออกว่ะออกจริงเปล่าอ๋อต้องการกุญแจว่ะเราต้องไปหากุญแจก่อนอยู่ข้างบนแล้วเปล่าชั้นสองกุญแจอยู่ไซ เฮ้ยตรงนี้มีลูกศรชี้ว่ะไปเพื่อนเฮ้ย เฮ้ยโอ้ เฮ้ยตกไปตายมันไม่มีพื้นน่ะ โอ้ยมันมืดด้ามันมองไม่ค่อยเห็นเลยเอาใหม่เอาใหม่นี่ไงโอ้มันไม่มีพื้น <laughs> ให้เปิดก่อนเพื่อนเออต้องโดดผ่านนี้ไปอ้าว อ๋อนี่มันเลื่อนมามันเลื่อนมามาอีกมาอีกเออเออโอ้เฮ้ยหนทางอีกยาวไกลเลยอ่ะเฮ้ย เกือบไม่ถึง โดดโดดโดดเฮ้ยโอ้ เฮ้ยมันล่วงได้โอ้จริงๆมัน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 วัดมันวัดดวงอะเนี่ย อันนี้ อันนี้อันนี้ได้ปะเอ้ยไม่ได้ <laughs> ขวาขวาแล้วก็ซ้ายเฮ้ยอ่ะ ขวาเว้ย ขวาแล้วก็ต้องซ้ายอันนี้ ซ้ายดิซ้ายดิวะอุ้ยซ้ายไม่ใช่โอ้โหสลับไปขวาซ้ายแล้วก็มาขวาอีกทีนึงเออไปได้แล้วตรงนี้ เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรวะ มาทางไหน มันฮ่าเฮ้ย อ่าหัวใจจะวายเมื่อกี้มันออกมาจากไหนวะมันออกมาจากตรงไหนอะ เนี่ยมันออกมาจากตรงไหนอะหรือว่าเราต้องหยุดวะอ๋อเราต้องเราต้องหลบตรงไฟปะ อุ้ยเฮ้ยห้ามเดินน่ะเราต้องเดินตอนมันไฟเขียวเหรอใช่ปะเออใช่ใช่ใช่มันจะมีสัญญาณไฟหมอก อันนี้เดินได้ โกโกวา อันนี้ห้ามเดินห้ามเดินตายนะเพื่อนอ๋อเพื่อนกับเรามันเห็นสีไม่เหมือนกันว่ะ เฮ้ยกลัว ไฟแดงห้ามเดินเออเฮ้ยเพื่อนเราไปยาวจัง อุ้ยอุ้ยมันมันเดินเร็วขึ้น <laughs> ตายไปแล้ว อุ้ยมันมันเร็วเดินเร็วมากเลยอ่ะ ขอหยุดก่อนไปทางไหนอ่ะไม่รู้เลยเนี่ยเอ้ยเหมือนเหมือนจะปีนถังขยะว่ะฮะไปได้ยังอ่ะอ๋อนี่อันนี้อันนี้คือผ่านแล้วโอเค เฮ้ยไม่นะไม่ไม่ไม่ อย่านะอย่ามา jump scare เรา เฮ้ยตรงนี้มีหีบให้เปิดว่ะอุ้ย โอ้หีบมีพิษจะรั่ว <laughs> โอ้วัดดวงอีกแล้วเหรอเฮ้ยเราเปิดไปอันหนึ่งแล้วมันไม่ใช่ว่ะ นี่ไงเราต้องแบบเปิดหีบที่ถูกต้องเหรอ นี่ไงอันนี้ไม่ใช่ ขออนุญาตนี้ อ้า ไม่ใช่ อุ้ย เดินหลบมาแล้วนะอะไรวะวิวสี่อันก็เปิดผิดแม่งสามอันเลยเหรอ โอ้เอาดีๆเหลือนี้เหลือนี้เหลือนี้เอ๊ะ อ้าวเฮ้ย แล้วมันอันไหนอ่ะมันอันไหนวะ หรือว่าแม่งไม่ใช่วะหรือว่ามันไม่ใช่กุญแจที่อยู่ในรูนี้วะเฮ้ยมันต้องใช่ดิมันมีหีบอยู่สี่ใบอ่ะ อ้าว กูได้กุญแจมาแล้วนี่หว่าก็คืออันนั้นแหละโอ้โห แล้วเปิดประตูนี้ได้ยังอ่ะเฮ้ยเปิดได้แล้ว โอ้ทางมืดจัดเลยอ่ะเฮ้ยต้องขึ้นลิฟต์ว่ะไปขึ้นลิฟต์ไปไหนยังไม่รู้เลยนะเฮ้ยน่ากลัวอุ้ยตรงนี้มีรูให้ออกอุ้ยมันก็ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนอ่ะโอ้โหเราต้องเดินไปตามทางขึ้นบันไดไปก่อนนะ อุ้ยเขาท่อระบายน้ำ <laughs> บักท่ออีกแล้วเหรอ ไม่ท่อก็ช่องแอร์นะมีอยู่แค่นี้นะโอ้โหตรงนี้มีน้ำหลอมเหลวสีเขียวเขียวอีเฮ้ยมันมีปูดปูดด้วยว่ะไปแล้ว เฮ้ยโอ้ไม่ทันเหรอเฮ้ยโดนปูดปูดตายได้ไงเนี่ย ไปแล้ว โดดอุ้ยตรงนี้มีคลองกระดูกที่ทับถมกันมีคนเสียชีวิตหลายคนเลย อุ้ยอุ้ยหนูหนูหนูกัด หนูกัดหนู หนูแม่งน่ากลัวไปแล้วจะมาโดนหนูกัดตายไม่ได้คนบ้าอะไรโดนหนูกัดตายเฮ้ยเฮ้ยเจอบอสเจอบอสปืนปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหนวะ ให้ให้กูอ๋อ ต้องต้องเจอบอสก่อนแล้วปืนจะโผล่มาโอ้โหยังมืดมืดมากอุ้ยถ้ามองไม่เห็น Mister Crazy บอสอุ้ยมันมืดมากเลยอ่ะอุ้ยมันจะจับเรากินจับเรากินอุ้ยครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว เฮ้ยไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยเหรอเฮ้ยนี่ผ่านง่ายนะง่ายไปนะ easy นะอย่างเงี้ยโอ้โหยืนยิงยืนยิงแบบ easy ยืนยิงอย่างเดียวเรียบร้อยผ่านเลย take เดียวบอสไม่มี move อะไรเลย <laughs> เย้มันขึ้นเราชนะแล้วว่ะ อ่า easy mode ว่าเอาละเราออกมาข้างนอกได้แล้วอ่ะดิ นี่นี่ไง มีสนามเด็กเล่นให้เราพักผ่อนด้วย <laughs> โอเคครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับใน part นี้ไงก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดรับเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับ part นี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ